เสียงธรรมสอนใจ จงทำตัวให้ต่ำเข้าไว้ แต่ไม่ใช่ใฝ่ต่ำ ความหมายคือ ทำตัวให้ต่ำ เพื่อทำให้มันสูงเองโดยอัตโนมัติ แบบที่เรายังมีสติคอยกำกับ จงจำเอาไว้ว่า อย่าทำตัวให้สูง หัวสูง มันมีแต่ความเสี่ยง และความอันตราย พยายามทำตัวให้ต่ำ เจียมเนื้อเจียมตัว ไม่นานจะน้อมนำเราไปสู่ที่สูง และที่ดีๆ เอง โอวาทธรรม หลวงปู่บุญส่ง ฐิตสาโร